ตัดไฟฟ้าน้ำมันและอินเทอร์เน็ต 5 จุด ชายแดนไทยเมียนมา 1. พระเจดีย์3องค์ เมืองพญาตองซูรัฐมอญ
กาญจนบุรี
นู่นนะครับ จุดที่ 2 บริเวณบ้านเหมืองแดง เมืองท่าขี้เหล็ก รัฐฉานฉาน State ก็คือเชียงรายครับ แล้วก็จุดที่ 3 บริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาท่าขี้เหล็ก รัฐฉาน จุดที่ 4 บริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 เมืองเมียวดี และจุดสุดท้ายคือจุดที่ 5 บริเวณบ้านห้วยม่วง เมืองเมียวดีครับ 5 จุดโฟกัสตรงเนี้ยมันเกาถูที่ขัดไหมบิ๊กแจ๊
คือผมว่านะมันไอ้พวกแก๊ง call center พวกนี้มันคงจะมีแผนรองรับอยู่แล้วอะแต่ว่าคนที่ตามมาก็คือคนที่ไม่ได้เป็นแก๊ง call center อย่างคนพม่าอย่างเงี้ยเขาก็เดือดร้อนใช่ไหมตอนนี้ก็มีการยกขบวนมาประท้วงไทยว่าไม่เห็นแก่มนุษยชนอะไรประมาณนี้คือมันจะเกิดผลลัพธ์ในกรณีที่ชาวพม่าเหล่านี้จะต้องกดดันรัฐบาลพม่าให้ไปกวาดล้างถ้าเกิดว่าแก๊ง call center ยังอยู่เนี่ยชาวบ้านจะเดือดร้อนก็ต้องขึ้นอยู่กับรัฐบาลพม่าแล้วนะครับว่าจะแก้ไขปัญหายังไงจะเล่นด้วยกับไทยก็คือกวาดล้างไหมแต่ว่าต้องยอมรับว่าไอ้ส่วนที่หลายๆส่วนเนี่ยทหารพม่าหรือว่ารัฐบาลพม่าก็อาจจะไม่ได้มีอำนาจตรงนั้นก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีอ่ะก็คือมันก็ต้องจุดกระแสขึ้นมาใช่ป่ะแล้วก็สุดยอดนายกของเราเนี่ยนะครับเพิ่งไปเยือนจีนมาแล้วก็คุยกับจีนเนี่ยคุยกับสีจิ้นผิงเลยนะพี่สีบอกเลยโอ้โหคุณทำถูกต้องแล้วอุ้งอิงอย่างเงี้ยใช่เลยคุณมาถูกทางผมสนับสนุนคุณเต็มที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจีนพวกนี้นะครับ
ก่อนหน้าเปิ้ลน่ะเปิ้ลมีรัฐมนตรีช่วยมาอยู่เมืองไทยมาหลายสัปดาห์แล้ว แล้วก็ยื้อพอว่าตรงนู้นตรงนี้มันมีเหตุมีผลยังไงบ้าง จนถึงที่มาของการปิดสวิตช์การจ่ายไฟฟ้าครั้งเนี่ยครับบิ๊กแจ๊คครับ ผมมองเอ๊ะบิ๊กแจ๊คเมืองไทยเราเนี่ยมันหากินง่ายหรืออย่างไรถึงต้องเนี่ยมาหากินกับคนที่เป็นเหยื่อในเมืองไทยหรืออย่างไรครับ
จริงๆแล้วมันไม่ได้แค่เมืองไทยนะมันก็จะนู่นแหละโทรไปมาเลโทรไปจีนด้วยโทรไปในบริเวณอาเซียนเนี่ยนะครับแต่จุดหลักส่วนใหญ่เนี่ยที่มาที่ตรงเนี้ยคือมันง่ายมันมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตแรงโอ้ไทยเนี่ยอินเทอร์เน็ตโคตรแรงเลยใช่ไหม
อ๋อ
แล้วก็มีไฟฟ้าให้ใช้มีการเจรจากับชนกลุ่มน้อยคือตรงนี้เป็นจุดบอดของพม่ารัฐบาลทหารพม่าไม่ได้มีอำนาจควบคุมเบ็ดเสร็จในบริเวณนี้ยังมีการรบอะไรกันอยู่ซึ่งตรงนี้คือจีนเทาที่เข้ามาก็เสนอผลประโยชน์ให้กับกองกำลังกลุ่มน้อยพวกนี้เพื่อที่จะต่อสู้กับรัฐบาลพม่าด้วยนั่นก็คือส่วนหนึ่งมันมีผลประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ควบคุมอยู่ตรงนี้ไม่ใช่รัฐบาลพม่าโดยเบ็ดเสร็จแต่ที่ผมมองเห็นก็คือทำไม คนยังหลงเชื่ออยู่อีกอันนี้คือปัญหาทั้งที่มันก็มีกรณีตัวอย่างเยอะแยะมากมายที่เห็นแต่คนก็ไม่วายที่จะตกเป็นเหยื่อซึ่งตรงเนี้ยผมว่านะถ้ารัฐบาลเน้นให้ความรู้ให้มากขึ้นมีช่องทางที่จะให้ความรู้กับประชาชนนะครับมี ไอ้จุดที่ช่วยเหลือหรือว่าข้อสงสัยเนี่ยมีจุดที่ประชาชนขอคำปรึกษาได้เนี่ยก็น่าจะดี
บิ๊กแจ้มองว่ากลุ่มอายุฐานอายุมอกใดอ่ะที่น่าจะเป็นเหยื่อเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ว่า
เมื่อก่อนเนี่ยอย่างเช่น
Generation X วัยกลางคนหรือว่าวัยหลังเกษียณหรือว่าแต่ First Jobber เนี่ยน้องเขาจะมีความรู้เรื่องเทคโนโลยีพอสมควร
ก็คนที่มีเงินนะฮะ first jobber ไม่ค่อยมีเงินนะเขาคงไม่ค่อยมีอะไรเสียสองสองหมื่นสองพันสองพันคงไม่เป็นไรใช่ไหมก็ต้องคนวัยเกษียณวัยเกษียณคนวัยเกษียณได้เงินเยอะแล้วก็ตามเทคโนโลยีไม่ทัน
เออ
นะครับแล้วก็ชอบหลีกเลี่ยงภาษี
หลีกเลี่ยงภาษีคืออย่างครับบิ๊กแจ๊
อาจจะมี คือตรงเนี้ย ก็บางคนได้เงินมาแบบไม่ report หรือว่าไม่รายงานหรือว่าไม่ยอมเสียภาษีให้รัฐบาลใช่ป่ะแล้วมีเงินเก็บเยอะซึ่งข้อมูลไอ้เงินเก็บเยอะเนี่ยไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์คงจะมีการซื้อข้อมูล
อ๋อ
จากใต้ดินเลยรู้ว่าใครมีเงินเยอะใครมีเงินน้อยอะไรประมาณเนี้ยใช่ไหมแล้วก็เลยโทรไปถูกจุดอ่ะคนนี้มันมีเงินเยอะเว้ยมันอาจจะ report ไม่ถูกต้องอาจจะมีการได้มาตามถูกกฎหมายแต่ไม่ยอมที่จะเสียภาษีถูกต้องฮะพอปลอมตัวมาเป็นสรรพากรบ้างเป็นตำรวจบ้างเงี้ยก็โอ้ชิบหายละกูจะโดนยึดเงินหรือเปล่าวะอะไรประมาณนั้นก็ตกใจ
หลงเชื่อหลงเชื่อ นางงามก็เจอมาหลายล้านบาทก็มีนะพูดถึงนะใส่เครื่องแบบนู่นนี่วิดีโอคอลเป็น
อ่า
AI เสียงเสมือนจริงทุกอย่างเป๊ะก็มีเป็นเหยื่อมาแล้ว
เออ คือกรณีนางงามเนี่ยผมไม่อยากจะพูดว่าอืม
เขาไม่ได้โง่แต่เขาไม่รู้เขาไม่รู้ไม่รู้
ผมว่านะมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะกดดันแก๊งเทาแก๊งจีนเทาพวกนี้ช่วยในการที่จะช่วยแก้ไขปัญหาได้และจุดอีกจุดหนึ่งที่รัฐบาลควรจะทำก็คือช่วยรณรงค์หรือว่าให้ความรู้กับประชาชนโดยทั่วๆไปถ้าคุณจำได้เมื่อก่อนเนี่ยประเทศไทยเนี่ยขยะเต็มบ้านเต็มเมืองหมดก็จะมีแคมเปญอะอะอย่าทิ้งขยะใช่ไหมทีนี้เนี่ยเราก็ควรจะทำแบบนั้นมีช่องทาง
ตาวิเศษเห็นนะ
อะอะอย่าเพิ่งโอนนะอ่าตาวิเศษเห็นนะอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายที่สุดก็ใช้สติเนาะอย่างที่บิ๊กแจแนะนำไป
ใช่ครับใช้สตินะครับระงับการเสียสตังค์นะครับจำกันไว้นะครับที่เราล้านลา
อันดับ
อ่ะอ่า